วันนี้อากาศดี มีแดดทั้งวันเลย เห็นไหม <laughs> คน เป็นแบบนี้ เวลาหน้าร้อนแดดดีทั้งวัน <laughs> อากาศร้อนก็บอกว่าโอ๊ย ทำไมมันร้อนจริงร้อนจัง แต่ว่าหลายวันที่ผ่านมาเนี่ยฝนตก ครึ้มฟ้าครึ้มฝนทั้งวันก็รู้สึกว่ามันอึมครึมแต่พอแดดดีก็บอกว่าโอ๊ยแดดดี แต่เวลาหน้าร้อนเนี่ยทำไมถึงไม่บอกว่าแดดดีบ้าง <laughs> มันร้อนจริงร้อนจังนะ อยู่ในป่าเนี่ยไม่ใช่ธรรมดา เมื่อวาน บรรยากาศดีๆแล้วก็คึกไปตัดต้นไม้ ตกแต่งต้นไม้ก็ไปเจอแตน เนี่ยวันนี้ถ้าสังเกตดูว่าหูสองข้าง ไม่เท่ากัน ไม่ใช่เมียดึงนะ <laughs> แต่แตนมันต่อย แตนต่อย แต่บังเอิญว่าผมโดนแตนต่อยมาตั้งแต่เด็กๆเพราะฉะนั้นร่างกายผมเนี่ยจะมีภูมิ ต้านทานหรือภูมิคุ้มกันในเรื่องของแตนต่อยผึ้งต่อย หรือมดแดงกัดไม่เป็นไร เพราะตั้งแต่เด็กๆที่บ้านก็ทำสวน ก็ไปปีนเก็บฝรั่งเนี่ยโดนบ่อย เวลามองเนี่ยเราไม่ได้มองหารังแตนนะ เราจะมองหาลูกฝรั่งที่มันสุกพอดีพอดี ไม่ได้สนใจแตนหรอก ก็ปีนขึ้นไปข้างบน ไปเจอรังแตนเขา <laughs> ท่านคิดดูสิ <laughs> มันจะลงทันไหมแม่จะประคุณแตนเวลามันต่อยนี่มันมาเป็น10เลยนะ เนาะต่อยปั้วป้าปั้วแล้วก็ปีนลงมา โอ้ย แต่ว่าถามว่า ยุติการเก็บฝรั่งไหม <laughs> ไม่หยุดหรอก เป็นเรื่องธรรมดาแตนต่อยมดแดงกัดเนี่ยเคยชิน แต่ถ้าคนในเมืองนะ ที่ไม่เคยโดนสิ่งเหล่านี้เนี่ยโอ้โหย่ำแย่เลย บางคนเนี่ยเกือบตายนะ เวลาแตนต่อยเมื่อวานเนี่ยคิดถึงคุณทิพย์ คุณทิพย์นี่เคยโดนแตนต่อยเกือบตาย ตีสองโทรมาหาผม ตีสองโทรมาบอกอาจารย์ หนูกำลังจะตายแล้ว ถามว่าทำไมอ่ะ หายใจไม่ออก คุณทิพย์เนี่ยเป็นคนเดียวกันกับที่เป็นโรคแลมนั่นแหละ ตอนหลังหายก็เดินทาง ไปต่างจังหวัดไปนู่นไปนี่ และช่วงหนึ่งคุณทิพย์ก็ไปอยู่วังหมีแถวเขาใหญ่ อากาศดี อากาศดีมากเลย แล้ววันดีคืนดีช้างก็ลงมาใกล้ๆบ้านนะ อาจารย์ไพรลั่นเล่าให้ฟัง ว่าวันหนึ่งเนี่ยไม่ใช่วันหนึ่งกลางคืนเลยแหละ อาจารย์ไพรลั่นก็ปวดปัสสาวะ ก็ไปยืน ฉี่อยู่ใกล้ต้นกล้วย <laughs> ผมยังขำเลย ถ้าลองนึกถึงบรรยากาศนั้นนะมืดมืดสักเที่ยงคืนไปยืนฉี่อยู่ข้างต้นกล้วย มองไป เอ๊ะ มันผิดปกติ เบื้องหน้าเนี่ยว่าจะมันนิ่งก็ไม่นิ่ง มันเหมือนกับตาปิ๊บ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 เนี่ย พอสังเกตดีๆอันนี้เป็นช้างช้างมาอยู่ต่อหน้า เล่าแล้วก็ขำกันเพราะว่าวังหมีเนี่ยอยู่ใกล้เขาใหญ่ ก็วิ่งกันเตลิดเปิดเปิงแต่ว่าคนที่อยู่ต่างจังหวัดเขาก็ไม่ได้ตกใจอะไรมากนะ ก็ต่างคนต่างอยู่ช้างเนี่ยทำไมตกมันเขาก็ไม่ทำอะไร ต่างคนก็ต่างกลัวต่างคนก็ต่างลุ้น ช้างก็ลุ้นว่าเฮ้ยมันมาทำอะไร ไอ้คนก็ไม่รู้ว่าอะไรแต่พอมองไปนี่ช้าง ก็วิ่ง นั่นแหละที่เดียวกันกับที่คุณทิพย์อยู่เนี่ยแล้ววันหนึ่งคุณทิพย์โดนแตนต่อย หายใจไม่ออก ต่อย โดนต่อยที่เท้าเท้าบวมเลยตีสองกว่าๆโทรมา ผมก็รับสายก็รู้แล้วว่าเอาละปัญหาเกิดแน่ตีสองเนี่ย ถ้าไม่จำเป็นไม่มีใครโทรหากัน ก็เป็นเวลานอน ผมก็ถามว่าเป็นอะไร คุณทิพย์ก็บอกว่าแตนต่อยมันบวมหนูหายใจไม่ออก คือคุณทิพย์เนี่ยเป็นคนที่มีจินตนาการดีจิตใต้สำนึกทำงานดี ถ้าเก็บข้อมูลอะไรไว้เนี่ยมันจะส่งผลต่อจิตต่อกายชัดเจน แตนต่อยมันบวมเอาบวมเอาปวดยาสารพัด ก็ ทาและอยู่คนเดียวด้วยในวันนั้นไม่มีใครอยู่อยู่คนเดียว ยามองยาสารพัดก็ทาไม่หาย ผมก็บอกว่าให้คุณทิพย์นะ กางมุ้ง และเข้าไปอยู่ในมุ้ง ผมก็ใช้กระบวนการ สั่งจิต ล้างข้อมูล ก็เอาแสงสีขาวเนี่ยแหละสั่งผ่อนคลายให้คลื่นเข้าสู่อัลฟาแล้วก็ ล้างข้อมูลลบข้อมูลร้ายเอาความเจ็บปวดหายไปมันเป็นกระบวนการฮิปโนซิส แต่ว่าฮิปโนซิสทางไกลทางโทรศัพท์ และเมื่อ จบกระบวนการ ผมก็ถามว่าตอนนี้เป็นยังไง คุณทิพย์บอกว่าอาจารย์ดีขึ้น เราก็คุยกันแล้วคุณทิพย์บอกว่า ในอดีตเพื่อนคุณทิพย์คนหนึ่งโดนแตนต่อยแล้วแพ้เกือบตาย เห็นไหมครับ แล้วภาพที่เพื่อนเขาแพ้แตนต่อยเนี่ย มันอยู่ในจิตใต้สำนึกคุณทิพย์เขาจำไว้แล้วเมื่อโดนแตนต่อย ข้อมูลที่อยู่ในจิตใต้สำนึกหรือในทางพุทธเรียกว่าสัญญาเนี่ยทำงานเลยคุณทิพย์เกือบตายเนี่ย และหลังจากนั้น คุณทิพย์ก็ ใช้แสงสีขาวแล้วก็สลายความเจ็บปวดเราก็วางสายกัน ก็ผ่านพ้นไป เห็นไหมครับ จิตใต้สำนึกเนี่ยเวลาเก็บข้อมูลอะไรแล้วเมื่อมีเหตุมากระทบ ที่นึกถึงเงื่อนไขเดิมนี่มันจะส่งผลต่อเราทั้งที่อาการแพ้นี่เกิดกับเพื่อนเขานะแต่เพื่อนเขาเกือบตายเลยถ้าไปโรงพยาบาลไม่ทันแค่แตนต่อย เรื่องนี้ก็ จบไป คุณทิพย์ก็ยังดำเนินไปมีชีวิตอยู่ คืนหนึ่งอีกตีสองอีกเอาอีกแล้วคุณทิพย์ โทรมา บอกอาจารย์หนูกำลังจะตายเอาอีกแล้วแต่ผมว่าไม่ตายหรอก ก็ถามว่าเป็นอะไร หายใจไม่ออก หนูกำลังจะตายแล้ว ผมก็ใช้กระบวนการเดิมก็สั่งจิตทางโทรศัพท์นั่นแหละล้างข้อมูลอย่างนั้นอย่างนี้เอาแสงสีขาวไปเข้าไปในปอด เข้าไปในถุงลมไปในปอดอะไรก็ว่าไปตามกระบวนการ จนท้ายที่สุดคุณทิพย์หายใจได้ ผมก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้น คุณทิพย์บอกว่านี่อาจารย์ หนูนึกว่าจะตาย หนูก็พยุงสังขารนะตอนนั้นเขาอยู่คอนโดแถวพัฒนาการ หนูพยุงสังขารไปเปิดประตูแล้วเอาโซ่คล้องไว้ เพราะว่าถ้าเผื่อตายแล้วกลิ่นศพออกไปเนี่ยคนจะได้รู้ว่าหนูตายแล้วก็มานอน นอนแล้วก็โทรหาอาจารย์นี่แหละนะ ถ้าตายเดี๋ยวสัก2 วัน 3 วันกลิ่นเน่าเหม็นมันก็โชยเอง ผมก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะคุณทิพย์เนี่ยจิตใต้สำนึกเขาทำงานดีและเก็บข้อมูลและส่งผลจริงจังเรื่องนี้ ผมก็รู้คุณทิพย์ก็รู้แต่คุณทิพย์ก็ไม่รู้จะทำยังไง คุณทิพย์บอกว่าตอน4 โมงเย็นเขาดูสารคดีเรื่องหนึ่งเรื่องพายุทะเลทราย ในสหรัฐอเมริกา และสารคดีนั้นถ่ายภาพที่บ้านหลังหนึ่ง มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งอยู่หน้าบ้าน เท่านั้นแหละ จิตใต้สำนึกคุณทิพย์นะร่วมกับอีคิดอีปรุงก็ปรุงแต่งว่าโอ้โห นี่นะถ้าพายุทะเลทรายพัดมาที่บ้านหลังนี้แล้วเด็กสูดหายใจเอาทรายเข้าปอดเด็กจะต้องหายใจไม่ออกแน่เลยเห็นไหมฮะ อีคิดอีปรุงนี่ทำงานชัดเจนจนคุณทิพย์ก็จะตายเพราะหายใจไม่ออก และเมื่อล้างข้อมูล อะไรเรียบร้อยหายใจได้เราก็วางสาย ท่านเห็นไหมครับ เรื่องบางเรื่องเนี่ย ไม่ได้เกิดกับเรา แต่ว่าเราเคยมีข้อมูลหรือได้เห็นภาพ แล้วเกิดความรู้สึกตาม ภาพหรือความรู้สึกนั้นมันก็นอนเนื่องอยู่ในจิตใต้สำนึกยังไม่ส่งผล แต่ถ้ามีเงื่อนไขอะไรมากระตุ้นปุ๊บอีคิดอีปรุงทำงานปั๊บมันส่งผลต่อจิตและกายจริงๆและหลังจากวันนั้นคุณทิพย์ก็ยังไม่ตายจนบัดนี้เนี่ยคุณทิพย์ก็ยังไม่ตายไปอยู่หนองคายนะ ไปทำศูนย์เรียนรู้เกี่ยวกับอาหารในธรรมชาติ นะ เพราะฉะนั้นท่าน ทั้งหลายเนี่ย วันนี้ที่มาคุยก็โดนแตนต่อยนึกได้ก็เอาเรื่องนี้มาเล่าให้ฟัง เพราะพวกเรานี่อายุเยอะๆกันเนี่ยจะมีข้อมูลเก็บไว้เยอะ เวลามีอะไรมากระทบนิดหนึ่ง ถ้าเราไม่มีกระบวนการในการบริหารจัดการความคิดบริหารจัดการอารมณ์ได้ จิตเรามันก็จมดิ่งอยู่กับเรื่องนั้น ลูกหลานหรือคนข้างบ้าน หรือดูข่าวสารในโทรทัศน์ จิตก็จับมาคิด อีปรุงกับอีคิดทำงานนั่นแหละ เพราะฉะนั้น เราอายุเยอะๆเราก็ต้องหากระบวนการใดกระบวนการหนึ่ง มาใช้ในการบริหารจัดการได้ เวลาอายุเยอะใช่ว่ามันจะตายง่ายๆนะ โอ้ยกว่าจะตายบางคนอยู่เป็นร้อยร้อยปีหรือ 8-90 แต่ว่าเราอยู่อย่างไรให้มีความสุขได้ แต่ถามว่าความทุกข์เนี่ยมันหายไปจากชีวิตไหม ไม่หายอ่ะ เพราะเราเกิดมา มีกรรม เราเกิดมา ก็เอากรรมไปด้วย เกิดมามีกรรมดำเนินชีวิตอยู่ก็ภายใต้กฎแห่งกรรม ตายไปก็เอากรรมไปด้วยอย่างนี้ หลายคนเลยเมื่อได้คุยกันนะ เขายังไม่รู้เลยอะ ว่าชีวิตที่เหลืออยู่นี่เขาจะทำอะไร เกษียณก็เกษียณแล้ว เงินทองก็มีใช้ หรือบางคนก็ยังยากลำบากมันก็ขึ้นอยู่กับกรรม แต่วันวันหนึ่งเราก็หายใจทิ้งไปกับอีคิดอีปรุงปรุงนั่นปรุงนี่ปรุง ไปเลย แทนที่เราจะใช้ช่วงชีวิตที่เหลืออยู่นี้ให้มีความสุข ด้วยการศึกษาหาความรู้ในการบริหารจัดการอารมณ์ เพราะว่าอารมณ์เนี่ยสำคัญ อารมณ์สำคัญเพราะอารมณ์จะส่งผลต่อการทำงานของอวัยวะภายในทั้งสิ้น ตับปอดม้ามไตหัวใจลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่กระเพาะอาหารม้ามเหล่านี้ มันขึ้นอยู่กับอารมณ์นะ ผมก็เคยพูดถึงเทคนิค EFT ให้ฟังหลายครั้งละ แต่วันนี้ก็จะคุยให้ท่านฟังอีกสักหน่อยว่าอารมณ์เนี่ยสำคัญ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าตาหูจมูก ลิ้นกายสมองเนี่ยกระทบ แต่สมองไม่ต้องกระทบนะ คิดได้เอง แต่ตาหูจมูกลิ้นกายนั้นต้องกระทบกับสิ่งภายนอก และถ้าท่านยังคบกับอีคิดอีปรุงยังไม่สามารถบริหารจัดการอารมณ์มันให้มันสลายหายไปได้ อารมณ์ดีใจสุดขีดเสียใจสุดขีดเนี่ย จะส่งผลต่อหัวใจและลำไส้เล็ก หัวใจเต้นเรียบๆท่านสังเกตดูดิ นะ เดี๋ยวหลังจากคลิปนี้จบท่านลองสังเกตดูว่า เวลาท่าน รู้สึก โกรธ ร่างกายท่านจะตอบสนองยังไง หรือท่านเสียใจ ร่างกายมันจะตอบสนองยังไงสังเกตดูหัวใจสังเกตดูกระเพาะอาหารลำไส้มันจะปั่นมันจะปวดหัวเนี่ยมันจะปวดระบบ ประสาทมันจะมึนตึงชาสารพัดให้ท่านลองสังเกตดู ว่าแต่ละอารมณ์จะส่งผลต่อร่างกายไม่เหมือนกัน แต่ถ้าเราไม่สังเกตเราก็ไม่รู้เลยว่าอารมณ์เนี่ยมันคุมเราอยู่ ดีใจสุดขีดเสียใจสุดขีดจะส่งผลต่อหัวใจและลำไส้เล็ก นะ และอารมณ์ต่อไปความกลัวและตกใจ จะส่งผลต่อไตและกระเพาะปัสสาวะ เวลาผมไปบรรยายในเรื่องของ EFT เนี่ยก็มักจะถามบ่อย ว่าไหน ใครบ้างที่เวลาตกใจแล้วน้ำลายไหลมีไหม ทุกคนงง ไม่มีอะไม่มี <laughs> ก็มันไม่มีไงเพราะเวลากลัวและตกใจมันไม่ได้ส่งผลต่อต่อมน้ำลาย แต่ว่าเวลากลัวและตกใจเนี่ยมันจะส่งผลต่อไตและกระเพาะปัสสาวะ เห็นหรือเปล่าล่ะ เพราะฉะนั้นถ้าตาหูจมูกลิ้นกายหรือสมองคิดเอง แล้วเกิดความกลัวตกใจ ไต กระเพาะปัสสาวะมันก็จะทำงานหนัก เวลาอวัยวะภายใน มีอารมณ์อันไม่พึงประสงค์เนี่ย กล้ามเนื้อเส้นเอ็นเส้นประสาท มันจะหดเกร็ง เมื่อหดเกร็งเลือด ก็เข้าไปหล่อเลี้ยงอวัยวะเหล่านั้นได้ไม่ดี มนุษย์หรือสัตว์โลกเนี่ยฐานของชีวิตคือออกซิเจน เพราะฉะนั้นเมื่อ กล้ามเนื้อเส้นเอ็นเส้นประสาทเส้นโลหิตหดเกร็งเลือดหล่อเลี้ยงอวัยวะนั้นไม่ดีออกซิเจนเข้าไม่ดี และถ้าเข้าได้น้อยเข้าไม่ดีบ่อยๆบ่อยๆอวัยวะเหล่านั้นก็เกิดปัญหา ที่เขาเรียกว่าเจ็บป่วยนั่นแหละ เพราะฉะนั้นคนที่กลัวและตกใจบ่อยๆเลือดก็เข้าไปหล่อเลี้ยงไตกระเพาะปัสสาวะไม่ดีมันก็มีปัญหา เห็นไหมครับ มันหดเกร็งกลัวตกใจส่งผลต่อไตและกระเพาะปัสสาวะ แล้วอารมณ์ต่อไปล่ะ ที่ผมพูดบ่อยๆก็คือโกรธ โกรธ จะส่งผลต่อตับ เมื่อเลือดเข้าไปหล่อเลี้ยงตับไม่ดีออกซิเจนเข้าน้อยต่อไปตับก็มีปัญหาเนื้องอกบ้างตับแข็งบ้างอะไรบ้างทั้งหลาย เราพูดถึงว่าเลือด ลมนะไหมคนไทยบอกว่าเลือดลมไหลเวียนไม่ดี แต่ถ้าอินเดียเขาเรียกว่าปราณจีนเรียกว่าชี่ญี่ปุ่นเรียกว่าคิ ตะวันตกเขาเรียกว่าไฟฟ้าสถิต แต่ในพุทธศาสนาเรียกว่ากระแสประสาท เหล่านี้ก็คือ พลังงานอย่างหนึ่งที่ไหล เวียนไปทั่วร่างกายไหลเวียนไป โดยการตอบสนองของความรู้สึกและอารมณ์ ใช่ไหม เพราะฉะนั้นลองไปคุยกับคนที่เป็นโรคตับคือบางคนไม่ได้ดื่มเหล้าหรอกแต่ตับมีปัญหา อารมณ์ต่อไปที่ผมพูดบ่อยๆวันนี้ก็อยากจะมาคุย เพราะอยากให้พวกเรารุ่น Baby Boomers อายุเยอะๆเนี่ย มาเห็นความสำคัญถึงการบริหารจัดการอารมณ์ เครียดวิตกกังวล เครียดวิตกกังวลนี่จะส่งผลต่อกระเพาะอาหารและม้าม เห็นไหม เครียดกินอาหารก็ไม่อร่อย กินแล้วก็ไม่ย่อย ที่เขาเรียกว่ากรดไหลย้อนบางคน สารพัดท้องอืดท้องเฟ้อ นั่นคือส่งผลต่อกระเพาะอาหารเนี่ยเขาเรียกว่าหัวใจของพุทธะนะ ท่านรักษาดีๆนะถ้ากระเพาะอาหารมีปัญหาโรคภัยไข้เจ็บเนี่ย หลายสิบชนิดจะรุมเร้า ผมแนะนำกับคนที่มาพบกันเสมอว่าเราเป็นคนเมือง หรือคนต่างจังหวัดก็เช่นเดียวกันอาหารที่กินเนี่ยไม่ค่อยครบ แต่สิ่งหนึ่งที่จะขาดไม่ได้ที่ผมจะต้องรับประทานประจำก็คือขมิ้นชัน แคปซูล เพราะขมิ้นชันคุณสมบัติที่น่าสนใจคือเขาลดการอักเสบในร่างกาย เราจะรู้ไหมว่าเราดำเนินชีวิตอยู่เนี่ยอะไรมันอักเสบบ้างไม่รู้หรอก และเราได้กินแกงเหลืองแกงส้มเหมือนกับคนใต้ที่เขากินประจำไหมไม่ได้กิน ส่วนใหญ่อาหารก็กินซ้ำๆซ้ำๆกันนั่นแหละเราไม่สามารถกินอาหารให้เป็นยาได้เลย คนเดี๋ยวนี้ถึงร่างกาย ไม่แข็งแรงเหมือนคนสมัยก่อนคนสมัยก่อนเขาออกกำลังกายโดยการทำงาน จะไปไหนก็เดินไปในยุคสมัยโบราณ ทำนาก็เอาควายมาไถนาดำนา เก็บข้าวอะไรเขาดำเนินอะไรก็เดินอะไรก็เดินนะแต่เดี๋ยวนี้อะไรก็รถอะไรก็รถ แล้วรถแทนที่จะเป็นรถจักรยานได้ปั่นบ้างก็จะเป็นแมงกะไซหรือมอเตอร์ไซค์ขับบืดขับบืด เพราะฉะนั้นเราดำเนินชีวิตได้เนี่ยถ้าวัยรุ่น เซลล์ทั่วร่างกายหรืออวัยวะภายในยังแข็งแรงยังทำงานประสานสัมพันธ์กันอย่างยอดเยี่ยมเพราะว่าฮอร์โมนทั้งหลายเนี่ยมันหลั่งกันอย่างเต็มประสิทธิภาพเราก็ ดำเนินอยู่ได้ แต่ถ้าอายุเยอะๆเนี่ยฮอร์โมนทั้งหลายทำงานลดลง อวัยวะต่างๆทำงานลดลง เราจะไปรู้ไหมว่าอะไรอักเสบไม่รู้ก็กินขมิ้นชันไว้นี่เรื่องใหญ่นะ ของผมเนี่ยเป็นอาหารที่ สำคัญอย่างหนึ่งก็คือขมิ้นชันนี่แหละนะ กินเข้าไปแล้วถ้าท้องอืดท้องเฟ้อมันก็ไปช่วยย่อยร่างกายส่วนใดอักเสบมันก็เข้าไป ซ่อมแซมดีๆเลยท่านลองหากินกันบ้างไหม และอารมณ์ต่อไปอารมณ์อะไร อารมณ์ต่อไปก็คือเศร้าโศกเสียใจ จะส่งผลต่อปอดและลำไส้ใหญ่ เห็นไหม และคนสูงวัยถ้าวันวันนั่งคิด แต่เรื่องผลหลัง ที่ทำให้รู้สึกเศร้าโศกเสียใจ ปอดลำไส้ใหญ่ก็มีปัญหา เยอะแยะมากมาย นี่แหละ อวัยวะที่สำคัญ ก็จะส่งผลต่อร่างกายอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้า ท่านมีเวลาลองไปหาคลิปเก่าๆของผมดูที่พูดถึงเรื่องเทคนิค EFT ในการสลายข้อมูลลบออกจากจิตใต้สำนึกหรือการอาบน้ำจิต เราก็อาบน้ำให้จิตเช้าเย็นเช้าเย็น เช้าคือก่อนลุกจากที่นอนก็เคาะ เย็น ก่อนที่จะหลับ หลังจากล้มตัวลงนอนก็เคาะเท่านี้ นะ ชีวิตที่เหลืออยู่ท่านต้อง ใช้อย่างมีความหมายอย่าเอาจิตไปจมกับ อีคิดกับอีปรุง หางานอดิเรกทำปลูกต้นไม้เลี้ยงสัตว์ แบบเนี้ยนะ วันนี้ โดนแตนต่อยหูไม่เท่ากันคิดถึงคุณทิพย์ก็มาเล่าให้ฟัง ว่าข้อมูลที่มันอยู่ในจิตใต้สำนึกเนี่ยมันส่งผล ต่อจิตและกายจริงๆนะ